สวัสดีครับทุกคน มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ หนุ่มคนใต้หัวใจอีสานนะครับ วันนี้วันนี้มีแขกมาเยี่ยม มาเยี่ยมแปลงนะครับ เป็น เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนของอำเภอหนองนาคำ จังหวัดขอนแก่นนะครับ เข้ามา เข้ามา ช่วยผมทำงานนะครับ นี่ก็ นำทีมด้วยหัวหน้ารังสรรค์นะครับ เป็นหัวหน้าพชอำเภอ นะครับ แล้วก็มีน้องๆหลายๆท่านนะครับ มาช่วยนะครับ นี่ครับ มาช่วยลงแปลงของ เกษตรกรในพื้นที่นะครับ หลายๆท่านนะครับ แล้วก็มาให้ความรู้เรื่องของโคกหนองนานะครับ จะมีโครงการโคกหนองนา โมเดล นะครับ ที่ จะให้ความรู้แล้วก็ชวนชวนชักชวน กลุ่มเกษตรกรนะครับ เพื่ออบรมแล้วก็ให้ความรู้ในการทำลักษณะของโคกหนองนาโมเดลนะครับ ทีนี้ก็ วันนี้ วันนี้ก็พอดีมาเจอแปลงผมนะครับ ก็เลย ท่านพชแล้วก็น้องๆก็ ขอมาลองทำดูนะครับ ว่า จะทำแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ สนุกสนานครับ มาทำด้วยน้ำใจนะครับ นี่ครับ ก็จะมีน้องทีม ทีมน้องผู้หญิงนะครับ เป็นพชเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็มาช่วยผมตัดแฝกนะครับ เป็นแฝกริมขอบสระนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ อย่าถือว่าเป็นผู้หญิงนะครับทำงานไม่ธรรมดานะครับ <laughs> ทำงานอย่างกับผู้ชายนะครับ <laughs> ดูครับ หน่วยก้านไม่ธรรมดานะครับ พชสมัยนี้ไม่ธรรมดานะครับ นี่ครับนะ อ่าน้องๆจะเป็นน้องๆที่อยู่ในพื้นที่นะครับ อยู่ในพื้นที่บ้านเกิดบ้านบ้านของเราเองนะครับ แล้วก็มาทำงานนะครับ เป็นพชนะครับ ให้ความรู้กับชาวบ้าน นะครับ แล้วก็เกษตรกรนะครับ ที่ต้องการความรู้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็คือ ตัด ตัดใบแฝกนะครับ เพื่อที่จะเอามาคลุมดินนะครับ แล้วก็ตกแต่งขอบสระนะครับ เพราะว่าแฝกนี่ต้องตัด ต้องตัดใบทุกๆสามเดือนนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสามเดือนพอดีนะครับ สามเดือนพอดีก็จะได้ประมาณ ก็จะได้เวลาในการตัดนะครับ นี่ครับ วันนี้แปลงผมก็ อบอุ่นเลยครับวันนี้ จากเดิมที่ทำงานอยู่คนเดียวนะครับทั้งวันไม่มีใครคุยนะครับไม่มีใครคบนะครับ วันนี้โอ้ยมาเป็นทีมครับจน จนเจ้าของแปลงทำอะไรไม่ถูกเลยครับ ได้แต่ถ่ายคลิปอย่างเดียวนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ คือไม่ใช่มือสมัครเล่นนะครับแต่ละคนนี่มืออาชีพนะครับ ทำงานเป็นกันทุกคนเลยนะครับ ดูครับ ครับ ครับ
ปฐม
อืม
เห็นนะครับ
อืม ไอไอย่ามนี่มันมีอะไรวะต้องติดตัวตลอดเวลาเลยนะ
เฮ้ยผมจะไปแล้วพี่
<laughs>
รถนั่นไหนสี่ร้อย ด้านนี้ใช่ไหมพี่
เออได้นั้นแหละ ใส่ไปเลยใส่ไปเลยใส่ไปเลยเกินนิดหน่อยไม่เป็นไร มันไม่ได้นับมันไม่นับโอเค อ่ะ ทีนี้ก็ออโต้ลูป นั่นแหละ ดูนี่ดูนี่เลขไหนฝั่งไหนเขียนสี่สิบ ฝั่งนี้ยี่สิบใช่ไหมเออเราดูฝั่งนู้น เห็นไหม
เอาเห็นครับ
เออน่ะเราดูฝั่งนู้น ใส่เลย อ่าโอเค จากนั้นก็ กรอกใส่ฝั่งนี้
อ๋ออ๋อ
<laughs> นี่เดี๋ยวก็ชันเดี๋ยวก็ชำนาญนะ เทไปเลยปึ๊ดไปเลย เออ ยกยกกลวยขึ้นมาหน่อยให้อากาศระบายยกกลวยขึ้นมาจากปาก กระป๋องน่ะเออนี่แหละ
อ๋อ
นี่ก็กรอกไปโลดยังไงก็ไม่ ไม่ร้อน <laughs> เออ อ่าปิดฝา เขย่า เขย่าตะแคง สองครั้งพอนั่นแหละแค่นั้นแหละได้ละ
นี่พี่
เออนั่นแหละนั่นแหละได้ละ
เฮ้ย
นั่นแหละ เตรียมได้เลย เป็นงานเสร็จสิ้น
ตานี่ไงพี่ ที่มี ไอ้ กล้วย
เทเลยเออนั่นก็แหละเออ
ได้ไหมพี่
นี่ตักงี้ เอ๊ะ นี่ ให้มันรู้สึกบ้างนี่ ใจเย็นๆด้วยเนาะ เดี๋ยวกระเฉาะเดี๋ยวกระเฉาะ <laughs> เทไปเลยไม่ร้อนหรอกทั้งกล่องนั่นแหละทั้งแกลลอนนั่นแหละ ยังไงก็ไม่ร้อนเพราะว่ามันผสมมาพอดี
มันไม่ถอยดากลงมา
นี่
ถ้าถอยดากลงมามันก็ โอเค
นี่นะพอดีเลย นั่นแหละพอดีเลย อืม โอเค